สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่กระแสข่าวดัง
ราคาทองวันที่ ยี่สิบเก้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ผันผวนครึ่งวันปรับแล้ว สิบ ครั้ง สมาคมค้าทองคำประกาศราคาทองคำในประเทศวันที่ ยี่สิบเก้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครั้งที่ สิบ เมื่อเวลา สิบสามนาฬิกาห้าสิบเอ็ดนาที ครึ่งวันปรับร่วงลงรวม ห้าร้อย บาท ส่งผลให้ทองคำแท่งรับซื้อ ห้าหมื่นเจ็ดร้อย บาท ขายออก ห้าหมื่นแปดร้อย บาท ส่วนราคาทองคำรูปพรรณรับซื้อ สี่หมื่นเก้าพันเจ็ดร้อยแปดสิบห้า บาท สี่สิบสี่ สตางค์ และขายออก ห้าหมื่นหนึ่งพันหกร้อย บาท ขณะที่ทองคำสิงคโปร์วันนี้ รายงานว่าราคาทองคำส่งมอบทันที หรือ Gold Spot ปิดตลาดวันนี้ที่ สามพันสองร้อยหกสิบสี่ ดอลลาร์ต่อออนซ์ ขณะที่ค่าเงินบาทเทียบเงินดอลลาร์สหรัฐ ในประเทศอยู่ที่ สามสิบสองบาทแปดสิบสี่ สตางค์ต่อดอลลาร์สหรัฐ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องกระแสข่าวดังกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ